ในวันที่มีการพักโทษ
คุณจตุพรพรหมพันธ์ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะกรณีของนักโทษชั้น สิบสี่ ว่าหลังจากได้รับการพักโทษรวมถึงข่าวไม่สู้ดีว่าจะมีการอายัดตัวนั้นจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเรื่องใดเกิดขึ้นจริงและมีผลกระทบต่อนักโทษเทวดาอย่างไร
ในวันที่มีการพักโทษซึ่งครบกำหนดในวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ถ้านี่นะครับมีการอายัดตัว และก็สน.ท้องที่ ส่งไปให้ปอทเนี่ย แล้วปปอทก็ใช้ดุลพินิจ ในการปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่ง นะครับผมเชื่อว่าเรื่องจะไม่ไปถึงศาล
เออ
ไม่จะไม่จะไม่มีการขออำนาจศาลในการฝากขังนี่เลิกคิดได้ เพราะฉะนั้นที่พูดว่าจะได้กลับบ้าน
อืม
นะครับไม่มีอะไรตื่นเต้นเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่แล้ว
เออ
นะครับ
หรืออยู่แล้วไม่รู้
<laughs> มีอะไรตื่นเต้น <laughs> หรือว่า คือมันต้องพิสูจน์อะ ว่าได้กลับมาโรงพยาบาล
อืม
หรือว่าได้กลับบ้าน <laughs> แต่อย่างไรก็ตามเลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันต้องพิสูจน์ และการพิสูจน์เนี่ยนะครับวันนี้มันพิสูจน์อะไรไม่ได้
อืม
นะครับเหมือนอธิบายว่าโลกแบนอยู่อะ
อืมใช่
นะครับเพราะว่าเถียงไปเดี๋ยวเถียงไปเถียงมาเดี๋ยวเราติดคุกเอง
เออ
นะครับก็คือหมายความว่า อำนาจการในลักษณะแบบนี้เนี่ย ไม่เป็นผลดีใดๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการแม้ว่าจะอายัดตัว ใครอย่าได้คิดว่าจะเห็นตัวนะ
อืม
เช่นอ้างเรื่องความปลอดภัย มีหลากหลายกรณีครับ
อืม
เช่นในการ ครบเวลาปล่อยผู้ต้องขังเนี่ย
อืม
บางกรณีเนี่ยนะครับ รู้ว่านักข่าวจะมาตอนแปดโมงเก้าโมงปล่อยตีห้าเลย
อืม
ทีนี้มาถึงคราวผมอยู่ตอนหนึ่ง ซึ่งเนี่ยนะครับเขาจะปล่อยตอนค่ำหกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่ม มีคราวหนึ่งปล่อยตอนบ่ายสาม
เออ
ไม่มีใครมารับทุกคนเลย <laughs> ไอ้ผู้คุมผู้คุมบอกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปส่งเองบอกไม่ต้องไม่ต้องต้องเด็กขึ้นแท็กซี่ก็ได้วะ
เออเออ
เรามีเงินฝากอยู่
อืม
นะครับเงินฝากของผู้ต้องขังก็เอายังไงค่าแท็กซี่ก็มี เดินดุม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 ไปลานจอดรถเจอลูกน้องอยู่คน
เออ
มีคนเดียว
เออ
เพราะเขาตั้งใจมารับเอาตอนหกโมงครึ่งหรือทุ่มแต่ปล่อยบ่ายสาม
อืม เออ นี่ก็เป็นวิชาเหมือนกัน
เป็นวิชา
เออ
จนกระทั่งครั้งหลังนี่ต้องถามว่าปล่อยกี่โมงบอกมาตีห้าก็ตีห้าไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นะครับแต่ว่า เวลาไหนต้องบอกเวลานั้นนะถ้าผิดเวลาผมไม่ออกนะผมจะบอกให้นะ
เออ
อย่าอย่ามาเที่ยวตื้อเอาออกนะ <laughs> คือหมายความอย่ามาเข็นออกมันที่เข็นออกออกได้แล้ว
อื
เราบอกมันยังไม่ได้เวลานะ
เออ
คือแท็กติกลีลาอะไรต่างๆแต่เพื่ออธิบายว่าการนับวันน่ะ
อืม
นะครับก็คือหลังเที่ยงคืนก็เป็นอีกวันหนึ่ง
อืม
เช่น กำหนดว่า จะได้รับการพักโทษ ในวันนี้ การพักโทษเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองกรณี หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ตำรวจอายัดส่งตัวและก็ปล่อยตัวชั่วคราว ต่อมานี่นะครับ คือการพักโทษเนี่ย หน่วยงานที่ต้องมาดูแลคือกรมควบคุมประพฤติ
เออคุมคุมประพฤติ
อี เอ็ม ไหม
อืม
อี เอ็ม ไหม
เป็นผลร้ายไม่เกิดขึ้นหรอกมันต้องเกิดเฉพาะเรื่องบวกบวกเนาะ
อ่า อ่า ทีนี้ไม่ไม่ อี เอ็ม
เออ
แต่อย่างไรก็ตาม ต้องไปที่คุมประพฤติ
อืม
เขาก็จะนัดว่ามารายงานตัววันไหนบ้าง
อืม
อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ เรื่องทั้งหมดนั้นนี่ครับก็เป็นเรื่องที่เราไม่เห็นเพราะเขาทำเสร็จกันตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไปเวลาไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยนะครับไปดักรอเวลาไหนก็ไม่มีใครทราบ
อืม
หรือจะไปดักที่เรือนจำพิเศษก็ เวลาไหนก็หาไม่เจอหรอก เพราะว่าหลังเที่ยงคืนนั้นในยามวิกาล
เออ
อ้างเรื่องความปลอดภัย และก็รู้อีกทีว่า บัดนี้เนี่ยนะครับได้มีการ ในเวลาเท่านี้ได้มีการอายัดตัวแล้วก็ได้มีการปล่อยตัวชั่วคราว หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่คุมประพฤติต้องมีการนัดแนะเป็นกรณีพิเศษเรื่องความปลอดภัย ทุกขั้นตอนจะได้มีการอธิบาย แต่ว่าจะไม่เห็นด้วยตาเปล่า
เออ เออแต่ผมเชื่ออย่างนั้น
นี่ไง
เชื่ออันนี้เรื่องจริง
ทำตามกฎหมาย
เออ
ทำตามขั้นตอนทำตามระเบียบ <laughs> ที่พูดกันมาทั้งหมดแบบนี้ทั้งนั้น
เออเออ
ก็พยาบาลมันบอกใบ้
อืม
นะครับเหมือนตำรวจจะไปสืบสวนว่าเอ้มันมีผู้ต้องขังอยู่ข้างในไหม ไอ้มันมีผู้ร้ายอยู่ข้างในไหม
อืม
ฉันเป็นหัวหน้าพยาบาล เคยเข้าไปดูไหม
อืม
ยังไม่เคยเข้าเลย <laughs> เพราะฉันเป็นหัวหน้า
เออมันมันมันระดับหัวหน้านี่ไม่เข้านะ
ไม่ไม่ไม่เขาเขาส่งซิกไง
เออ
ไม่รู้ยักคิ้วป่ะ
เห็นว่าตำรวจหัวหน้าก็ไปเข้าเหมือนกันลูกน้องเข้าเออ
อ่าไม่มีใครเข้า แล้วก็บอกญาตินานๆมาเยี่ยมครั้ง คือส่งซิกขนาดนี้ นะครับหมายถึงว่าถ้าถ้าบุราอยู่ไหน จะให้ทำนิ้วอ่ะไอ้นุ่นจออยู่อ่ะ
เออ เออ
ไอ้นี่พูดเพื่อบอกบอกเป็นในใน <laughs> ยังไม่เข้าใจกันดี
เออ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราเนี่ยนะครับ คือคนถ้ามีอาการป่วยหนัก
อืม
คนในครอบครัวเนี่ย หรือบริวารว่านเครือเนี่ยนั่งไม่ติดหรอก
ใช่ใช่
มันจะมีความทุรนทุราย นะครับและก็โอ้โหต้องดิ้นรนต้องอะไรสารพัด
อืม
อาการเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งเข้าใจได้ แต่ว่ามีไหม
อืม
มีเห็นปรากฏไหม
อืม
และภาวะแวดล้อมเนี่ยนะครับยิ่งเป็นคนเล่นโซเชียลยิ่งแล้วใหญ่
ไปเที่ยว
อืม
นะครับยิ่งเล่นโซเชียลยิ่งแล้วใหญ่ นะครับเห็นยิ่งกว่าอะไร ผมจึงบอกว่านิติรัฐนิติธรรมมันสู้นิติกูไปไม่ได้ละ
ใช่ นิติกูรัฐกูด้วย
อ่ะเอาไงมีอะไรไหม มีอะไรไหม
เออเออ
พักโทษ
เออ
พักยังไงพักยังไง
เออ
คือพักโทษรับโทษแล้วได้พัก
อืม
นี่ นี่พักโรงพยาบาลคนยังสงสัยเลย
แล้วแก่น
พักรักษาคนยังสงสัยหยุดพักรักษายังคนยังสงสัยอยู่เลย
แก่นสารของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมคืออะไรอะคะถ้าอย่างเงี้ย
ก็อยู่กันแบบนี้ไง
อืม
อืม
ก็ปัญหาคือว่าเขาก็ก็จะทำไมกูอ่ะ
อภิสิทธิ์ชนเนี่ยเข้าใจอภิสิทธิ์ชนไหม
เออจะทำไมอ่ะเออ
สองมาตรฐานแล้วไง
เออ
การไม่แคร์สังคม และสังคมก็ บางส่วนก็อาจจะไม่แคร์อยากจะทำอะไรก็ทำไป
อืม
อยู่ไหนอยู่ไหนก็พูดไปทำไมมีกัน ทั้งที่ความจริงเนี่ยนะครับ เมื่อกรณีผู้ต้องขังคนอื่น มาโรงพยาบาลให้ไปตรวจได้ มันไม่สมเหตุสมผล
อืม
แต่เอาเถอะครับก็เมื่อให้เชื่อ ว่าอยู่โรงพยาบาลจริง ก็ช่วยเชื่อกันหน่อย ได้ปฏิบัติถูกต้องตามขั้นตอนก็ช่วยเชื่อกันหน่อย กล้องเสียแล้วไม่เคยคิดจะซ่อมก็ช่วยเชื่อกันไป นะครับทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบตามขั้นตอนเพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาอธิบายว่าอย่างไรได้กลับบ้าน ไม่มีอะไรตื่นเต้น
ใช่
นะครับความตื่นเต้นคือนอนในคุก แล้วก็พรุ่งนี้ได้ปล่อยตัว
เออ
นะครับมันจะเป็นคืนที่ สุขที่สุดเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้รับการปล่อยตัว ซึ่งฟิลแบบนี้มันไม่เกิด
ใช่ใช่
นะครับ